สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับช่องเจรัช JO ทู Official เนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะขอเปิดประวัติ โดยย่อโดยสังเขปของ พระธาตุนางเพ็ญเนาะค่ะเนาะหรือว่าย่าเพ็ญที่ชาวอำเภอเพ็ญเพิ่นเคารพนับถือล่ะพี่น้อง ก็ได้มาอ่านประวัติที่เพิ่นได้จารึกไว้อยู่พระธาตุนางเพ็ญนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
หาว่าไป บ่มีดอก หาว่าไปเป็นคน โอเคที่คนรู้ บ่มีดอก
จากกระแสคลิปของคุณดลที่ ได้ให้พี่น้องเบิ่งข้างต้นเนาะนอกจากก็เป็นกระแสที่เฮ็ดให้ หลายๆท่านสนใจเกี่ยวกับ ประวัติย่าเพ็ญหรือประวัติ พระธาตุนางเพ็ญเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็เลยได้เดินทางมาเพื่อที่จะ มา เล่าประวัติให้พี่น้องฟัง โดยสังเขปเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้าก็คือ ปัจจุบันนี้พระธาตุนางเพ็ญตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้ว หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเนาะซึ่งบ่ไกลจากบ้านแอดปานใดค่ะ ก่อนสิเล่าประวัติของ พระธาตุนางเพ็ญแอดขอ ทำการจุดธูปกราบไหว้ บูชาย่าเพ็ญก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะที่เพิ่นเฮ็ดสร้างไว้ให้ ชาวบ้าน ให้ชาวอำเภอเพ็ญหรือ ไทบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นอยากมากราบไหว้บูชาย่าเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็จะมีเพิ่นจะมี ธูปเทียน มี คำหมากกอกยามีดอกไม้ไว้ให้ บูชาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี คาถา ไหว้ย่าเพ็ญไว้เนาะค่ะพี่น้อง ได้ขออนุญาตนำข้อมูลจากนายชวนบุญแสนแผนซึ่งเพิ่นได้เขียนเรื่องเล่าไว้อยู่ ธาตุนางเพ็ญนี่เนาะค่ะเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา สองห้าห้าเก้า เนาะค่ะเนาะประวัติโดยย่อของพระนางเพ็ญซึ่งนางเป็นที่เคารพนับถือกราบไหว้ของชาวอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ประวัติเจ้านางเพ็ญหรือเทวีสันติภาพ กำเนิดเมื่อวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีเถาะพศไม่ปรากฏ สันนิษฐานว่าประมาณพศสอง พันหนึ่งร้อยสามสิบ สมัยพระเจ้าพระยาสุริวงศ์กรุงศรีสัตนาคหุต ซึ่งขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยารัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมาธิราช เจ้านางเพ็ญสืบเชื้อสายไทยแท้จากเวียงจันทน์ เพราะเดิมไทยกับลาวเป็นชาติเดียวกัน แยกจากกันเพราะฝรั่งเศสยึดลาวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบหก หรือรศ. ร้อยสิบสองเนาะค่ะพี่น้อง เจ้านางเพ็ญเป็นบุตรีของพญาศรีสุทโธกับพระนางจันทราอพยพมาจากเวียงจันทน์พร้อมด้วยขุนราชปากขี้ ขุนวรบุตรและพญาคำสิงห์และผู้ร่วมอุดมการณ์มาตั้งถิ่นฐานที่บ้านหนองเป็ดผู้เลี้ยง หรือคุ้มสองค้อนอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ ภายหลังได้สถาปนาขึ้นเป็นผู้ปกครองนครนามเจ้าศรีสุทโธ นางจันทาเทวี และเจ้านางเพ็ญมีตำนานเล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบัน ว่านางเพ็ญนี่เป็นนางที่เกิดมานะมีรูปโฉมงดงามเนาะค่ะเนาะ จนเจ้าชายหัวเมืองต่างๆที่อยู่ล้อมรอบสามเมืองนี่มักนางเพราะนางใหญ่เป็นสาวมาผู้งามหลาย จนเมื่อวันที่ ที่นางเกิด นางเพ็ญนี่เกิดขึ้นมาเมื่อคืนจันทร์เพ็ญมีรูปโฉมงดงดงามหลายพอนางใหญ่เป็นสาวมาความงามของนางนี่กะซากะลือไปไกลถึงหัวเมืองน้อยใหญ่ต่างๆผู้ใดก็อยากมาเห็น ผู้ใดก็อยากมาพ้อเอาเป็นนางลูกนางเมียจนเจ้าชายทั้งสามเมืองนั้นเดินทางมาพร้อมกับเครื่องบรรณาการเพื่อจะมาขอนางเพ็ญไปแต่งงานเนาะแต่ว่าพญาศรีสุทโธซึ่งเป็นบิดานี่กับนางจันทานี่ก็จักสิยกให้เมืองใดเพราะว่าแต่ละเมืองนี่ก็มีเจ้าชายรูปงามแล้วก็เก่งกล้าสามารถแล้วก็มีกองทัพเป็นของเจ้าของมาแล้วสิให้ไผก็คิดยากนะพี่น้องให้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็เครียดจังซี่นะเนาะสุดท้ายแล้วนางเพ็ญก็เลยตัดสินใจบ่เอาไผจักคนแล้วนางกลับไปขังตัวเองไว้ในพระธาตุตามประวัติความเป็นมาเนาะค่ะเนาะจนเจ้าชายทั้งสามเมืองนั้นจังไดก็บ่ยอมบ่ยอมสิเอานางเพ็ญมาเป็นเมียให้ได้สิเอาไปเป็นพระมเหสีของเมืองเจ้าของให้ได้เพราะว่านางเพ็ญนี่งามหลายแต่ว่านางเพ็ญนี่เห็นแก่ความสงบของชาวเมืองเพ็ญก็เลยบ่ยอมก็เลยขอให้พระบิดานี่สร้างเจดีย์ขึ้นแล้วก็ไปขังตัวเองในนั้นเจ็ดมื้อเตรียมข้าวปลาอาหารไปนำแต่ว่าเจ้าชายทั้งสามเมืองก็บ่ยอมถอยทัพก็บ่ยอมล่าถอยต่างคนต่างสิเอาชนะกันเนาะสุดท้ายแล้วนางเพ็ญก็เลยยอมตายอยู่ในพระธาตุนั้น เจ้านางเพ็ญนี่เสียสละชีพเพื่อรักษาบ้านเมือง พ่อนาง สิ้นใจแล้ว เจ้าชายทั้งสามเมืองนั่นกะ เลยได้มาสร้างเจดีย์ให้นางเนาะค่ะเนาะ เจ้านางเพ็ญนี่เสียชีวิต เสียสละชีพเพื่อรักษาบ้านเมืองเมื่อวันที่สิบห้าค่ำเดือนแปดปีมะเมีย พระชนอายุได้สิบแปดปี หรือสิบแปดชันษาเด้อค่ะพี่น้อง เจ้านางเพ็ญเป็นเทพที่ชาวเพ็ญเคารพและกราบไหว้บูชาเพราะท่านเป็นสัญลักษณ์ของ อำเภอเพ็ญ จัดพิธีบวงสรวงบูชาด้วยบุญบั้งไฟทุกปีในวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ดของทุกปีที่ชาวอำเภอเพ็ญ จะมา บวงสรวง สักการะเพื่อระลึกถึงความดีความงาม ของนางเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แล้วแอดก็จะเว้าถึงประวัติเจดีย์ความเป็นมาของเจดีย์นางเพ็ญซึ่งเจ้าชายทั้งสามเมืองนั้น ด้วยความ รู้สึกผิดที่ได้มาแก่งแย่งกับ กันเพื่อที่จะได้นางเพ็ญไปครอบครองเนาะค่ะเนาะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนางกะ เลือกวิธีที่จะเฮ็ดให้ บ่เกิดสงครามเฮ็ดให้ชาวเมือง ได้อยู่สงบสุข อันนี้ก็คือ ประวัติพระธาตุเนาะค่ะเนาะเป็นพระธาตุบรรจุอัฐิของ เจ้านางเพ็ญเทวีสันติภาพของชาวอำเภอเพ็ญสร้างถวายเป็นการไถ่บาปจาก เจ้าชายเชียงงาม เจ้าขออภัยค่ะเจ้าชายเชียงงามจากเมืองหนองหานเจ้าชายชัยเสนจากเมืองหนองบัวลำพูและเจ้าชายขัตติยราช จากเมืองบาง เมืองหนองคาย ที่มีส่วนทำให้ นางเพ็ญนี่เสียสละชีวิตเนาะค่ะเนาะ พร้อมด้วยชาวเมืองเพ็ญ ที่แสนอาลัยและกะจงรักภักดีต่อนางสมัยนั้นพระธาตุเจดีย์นี่จะมีขนาดกว้าง ห้าเมตรสูงสิบแปดเมตร ทางเชียงแสนสร้างเสร็จภายใน ยี่สิบเก้ามื้อเด้อค่ะพี่น้อง มื้อวันที่ เมื่อเมื่อวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปด มีการสมโภช ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน พระธาตุนางเพ็ญนี่เป็นปูชนียสถานที่สำคัญยิ่ง ด้วยเป็นการ เป็นอนุสรณ์สถานแด่เจ้านางเพ็ญและเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเพ็ญมากกว่าสี่ร้อยปีแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมา สักการะบูชา ย่าเพ็ญหรือนางเพ็ญเนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนจำลองของย่าเพ็ญเฮาเพิ่นก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนไว้วางไว้ ให้สักการะบูชาเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีคาถาเพื่อให้เฮา ได้บูชากราบไหว้เพิ่นก็จะเขียนไว้ สำหรับตัวพระธาตุนี่เพิ่นก็จะ มีคำเขียนบอกไว้ว่าถ้ามาสักการะบูชาพระธาตุนางเพ็ญนี่ ก็จะให้ย่างอ้อมสามรอบเนาะค่ะพี่น้อง ใจชาวบ้าน ที่มาสักการะบูชานี่ย่างรอบ สามรอบแล้วก็กล่าวคำอธิษฐานขอพรขอ ความโชคดีเนาะค่ะเนาะสักการะบูชากราบไหว้ พระนางที่เพิ่นได้เสียสละ ชีวิตเพิ่นเพื่อความสงบงบร่มเย็นของ ชาวอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเนาะซึ่งนางเพ็ญเป็นที่ โจษจันกล่าวขานว่าเป็น ผู้หญิงที่ งดงามและก็มีใจเด็ดเดี่ยว ความดีของนางกะเฮ็ดให้ชาวอำเภอเพ็ญ ได้บูชา ย่าเพ็ญมาจนเฒ่าทุกมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ก็คือพระธาตุของนางเพ็ญหรือพระธาตุย่าเพ็ญ หลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวของประวัติพระธาตุนางเพ็ญหรือย่าเพ็ญแล้ว รู้สึกจังไดพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็น ตำนานของเมืองเพ็ญของอำเภอเพ็ญเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องของอีหลาน้อย ก็เป็นความเชื่อซึ่ง แอดก็มีความเชื่อแน่ว่า การ น่าจะ เกิดขึ้นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เข้ากับใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อที่แอดได้มานำเสนอนี่ก็เพื่อที่ว่าอยากเผยแพร่ประวัติของพระธาตุนางเพ็ญให้ พี่ๆน้องๆผู้ที่ บ่เคยรู้จัก บ่เคยได้ยินได้ยินได้ฟังได้รับชมเนาะค่ะเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ